สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบ IJSO ของปี 2552 ครับ เป็นข้อสอบข้อแรกครับ ก็โจทย์กำหนดให้ x มากกว่า y y มากกว่า 1 ถ้า x กำลัง a เท่ากับ y กำลัง b และ y กำลัง c เท่ากับ x ยกกำลัง d ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูก ข้อนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของสมบัติแยกยกกำลังครับ ฉะนั้นเราจะต้องเชื่อม 2 ข้อมูลนี้เข้าด้วยกันครับ X กำลัง a ข้อมูลแรกก็คือ x กำลัง a เท่ากับ y กำลัง b อันนี้คือข้อมูลที่ 1 ข้อมูลที่ 2 ก็คือ y กำลัง c เท่ากับ x ยกกำลัง d y เนี่ยอันนี้ข้อมูลที่ 2 y มันมียกกำลังอยู่2แบบก็คือยกกำลัง b กับยกกำลัง c ใช่ไหมครับ ผมจะเชื่อมข้อมูลที่ 1 กับข้อมูลที่ 2 ด้วยกัน ด้วยการ ยกกำลัง ข้อมูลที่ 1 ยกกำลังข้อมูลที่ 1 ด้วย c ทั้งสมการ จะได้ว่า x กำลัง a ทั้งหมด ยกกำลัง c จะเท่ากับ y ยกกำลัง b แล้วก็โดน ยกกำลัง c ทีนี้ครับ ยกกำลังซ้อนกันอย่างนี้ ก็คือมันเป็นการเอาเลขที่กำลังมาคูณกันใช่ไหมครับ มันจะเป็น x กำลัง x ยกกำลัง a คูณ c เท่ากับ y ยกกำลัง b คูณ c อันนี้คือคูณโดยใช้สมบัติยกกำลัง แต่ว่าการด้วยความที่มันคูณกันเนี่ยครับทำให้มันมีสมบัติสลับที่ทำให้ผมสามารถเขียนใหม่จาก y ยกกำลัง b ทั้งหมดยกกำลัง c เป็น y ยกกำลัง c แล้วก็ยกกำลัง b ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น x กำลัง a แล้วก็ยกกำลัง c เหมือนเดิม ทีนี้ครับสังเกตว่า y กำลัง c เนี่ยมันจะเท่ากับ x ยกกำลัง d ใช่ไหมฮะ y ยกกำลัง c จะเท่ากับ x ยกกำลัง d ฉะนั้นผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ผมจะคูณเลยครับกลายเป็น a กลายเป็น x ยกกำลัง a คูณ c ฝั่งนี้ก็คือจาก yc จะเป็น x ยกกำลัง d แล้วก็คูณด้วย b เป็นยกกำลังซ้อนกันงี้ สามารถเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันได้ครับ ฝั่งซ้ายก็เหมือนเดิมก็คือ x ยกกำลัง a คูณ c จะเท่ากับ x ยกกำลัง db x ยกกำลัง db ฉะนั้นครับ ฐานเป็น x เหมือนกัน มีค่าเท่ากัน เราก็จะเทียบเลขชี้กำลังให้เหมือนกัน ฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่า AC เป็นเลขชี้กำลังฝั่งซ้ายจะเท่ากับ db ที่เป็นเลขชี้กำลังฝั่งขวา ก็คือได้ว่า AC จะเท่ากับ db AC เท่ากับ db AC เท่ากับ db ก็คือข้อ1ครับ จะตอบข้อช้อย1นี่ ขอบคุณมากครับ